ในอนาคตอันใกล้นี้ ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งทำให้เกิดการขยายตัวของภาคเศรษฐกิจ และภาคอุตสาหกรรมขึ้น ก่อให้เกิดเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ และผู้บริโภคจำนวนมหาศาล นี่คือโอกาสครั้งสำคัญของผู้ผลิต นักลงทุน และกลุ่มอุตสาหกรรม บริษัทชัยเจริญเทคจำกัด ก่อตั้งในปี 1998 จากทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 1 ล้านบาท ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และปรัชญาในการดำเนินธุรกิจที่เรามอบให้แก่ลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ เปรียบดังเพื่อนที่เราพร้อมเดินเคียงข้างไปด้วยกัน จึงทำให้บริษัทชัยเจริญเทคจำกัด ก้าวขึ้นสู่ระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรมการออกแบบ และผลิตโลหะแผ่นครบวงจร ด้วยทีมงานที่มีศักยภาพ ความชำนาญงาน และนวัตกรรมเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อผลงานที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล ส่งมอบตรงเวลาในราคาที่เหมาะสม ตลอดระยะเวลา 15 ปี บริษัทชัยเจริญเทคจำกัด ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากลูกค้า ในการผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์งานตกแต่ง ชิ้นส่วนลิฟต์และบันไดเลื่อน ชิ้นส่วนสะพานเทียบเครื่องบิน ชิ้นส่วนสายพานลำเลียง ชิ้นส่วนยานยนต์ ชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศ ตู้ ATM ตู้ control เฟอร์นิเจอร์ และงานออกแบบโลหะทุกประเภท ด้วยคุณภาพมาตรฐาน ISO 9001:2008 ในปี 2013 เราเห็นการเจริญเติบโต การขยายตัว การพัฒนาธุรกิจภาคยานยนต์ และภาคอุตสาหกรรมอื่น ๆ ภายในประเทศไทยตลอดเวลา ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มยอดขาย และเพิ่มระบบการผลิตได้มากขึ้นทุกปี บริษัทชัยเจริญเทคจำกัด จึงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาในการเพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมในอนาคต โดยบริษัทชัยเจริญเทคจำกัด ได้ทำการเพิ่มทุนจดทะเบียนบริษัท เพื่อขยายกำลังการผลิตและเข้าถึงแหล่งอุตสาหกรรม ทั้งยังได้เตรียมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และจัดอบรมบุคลากรในด้านต่างๆ เราจึงพร้อมเป็นกำลังสำคัญให้กับภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ที่จะเติบโตอย่างเข้มแข็งและทวีคูณ นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับเครื่องจักรที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน บริษัทชัยเจริญเทคจำกัดเลเซอร์เซ็นเตอร์คือบริการครบวงจรตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบไปจนถึงการผลิตด้วยเครื่องจักรเลเซอร์ที่สามารถรองรับชิ้นส่วนขนาดใหญ่ด้วยเครื่องเลเซอร์ไฟเบอร์ที่ทันสมัยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสามารถตัดชิ้นงาน Highly Effective Material ที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำด้วยความสามารถในการตัดชิ้นงานได้ขนาดความยาว 8 เมตร ความกว้าง 2.5 เมตร ที่ความบางของวัสดุ 0.2 มิลลิเมตร และความหนาได้ถึง 25 มิลลิเมตร Machine Shop บริการแปรรูปโลหะและอะโลหะประกอบขึ้นรูป ตัดพับดัดเซาะล่องโลหะด้วยเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูง ได้แก่ เครื่อง Automatic Bending คือเครื่องพับขึ้นรูปอัตโนมัติ สามารถพับขึ้นรูปได้ 4 ทิศทาง โดยไม่ต้องเปลืองแรง เพียงขึ้นวัสดุและเก็บชิ้นงานเท่านั้น เครื่อง Water Jet สามารถตัดวัสดุได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก สแตนเลส อลูมิเนียม หินแกรนิต ไม้ หนัง โฟม ทองเหลือง ทองแดง อะคริลิก และพลาสติก เครื่อง V-Cutting คือเครื่องใส่ร่องขนาด 1 มิลลิเมตรถึง 3 มิลลิเมตร ความยาวได้ถึง 4 เมตร เราใส่ใจควบคุมคุณภาพและตรวจสอบในทุกขั้นตอนการผลิต ด้วยเครื่องตรวจสอบที่สามารถวัดค่าความละเอียดได้ในระดับไมครอน ทั้งหมดนี้คือพันธกิจและความเชื่อมั่นที่บริษัทชัยเจริญเทคจำกัด ได้มอบให้แก่ลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจเสมอมา คือความเป็นเพื่อนที่เราพร้อมเดินเคียงข้างไปด้วยกัน สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน บริษัทชัยเจริญเทคจำกัด Cut all thinkable Cut all design boundary.